อ่าครับ อันนี้เป็นเช้าของวันที่สามสิบนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ สวนสาธารณะหนองจองคำนะครับ อันนี้เรามากิน ข้าวนะครับที่ร้าน ของพี่เจ้าของร้านกาแฟที่เขื่อนผาบ่องนะครับ ชื่อร้านเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ สารวีริเวอร์ครับ นี่บรรยากาศร้าน อันนี้คือชมหน้าเจ้าของร้าน
นี่นี่มาเห็นไส้ในของร้านเลยนะตอนยังไม่สวยแต่เดี๋ยวจัดจะสวย
เอ๊ะ โอเคโอเคขับรถดีครับ
ครับผม
ครับผม อันนี้เจ้าของร้านครับ พี่เจ้าของร้านกาแฟ คงจะจะไปเปิดร้านที่ผาบ่องนะครับ ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ เดี๋ยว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 ขออนุญาตไปทำคลิปตรงนู้นนะครับ เดี๋ยวมา <laughs> ไปไงเนี่ย นี่ครับ นี่ครับ บรรยากาศของเมืองสามหมอกครับ อันนี้เจ็ดโมงเช้านะครับ ดูหมอก เต็มเมืองครับ นี่นี่นี่คือหนองจองคำนะครับ ที่เรามากินข้าวเมื่อคืน งานโปรกล้อง เดินไปแล้ว อุปกรณ์เต็มตัวครับ ดูกันชัดๆครับ นี่คือหนองจองคำ ตอนเช้านะครับ ร่มรื่นสวยงามมาก เป็นเมืองที่คิดว่าใครๆมาก็น่าจะหลงรักนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ เอาครับเช้านี้ขอฝากไว้ที่ตรงนี้แล้วกันครับ วัดจองคำครับ กับบรรยากาศเมืองสามหมอกครับ